สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป๊อปจะพาทุกคนมาผ่าหัวบอนสีนะคะ บอนสีตัวนี้เขามีชื่อว่าหงหยกนะคะ ทุกคนหลายๆคนก็คงจะมีแล้วนะคะ บอนสีหงหยก ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เป็นบอนอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นสีแดง เดี๋ยวเราจะมาผ่าหัวเขากันนะคะ แล้วก็ได้มานะคะ ต้นนี้หัวก็ใหญ่นะคะ ทุกคนเรามีต้นลูกเขาไว้ 4-5 ต้นแล้ว เราก็เลยจะผ่าแบบล้มต้นเลยนะคะ เราก็จะทำการปาดนะคะ ทุกคน ใบมีดที่เราจะใช้ในการปาดเนี่ยจะต้องเป็นมีดที่มีความคมมากๆเลย คือตัดแล้วก็ เฉือนนะคะ ครั้งเดียวให้เขาแบบว่า ขาดออกไปเลยนะคะ เพราะว่าบอนหัวของบอนสีเนี่ย เขาจะมีความกรอบนะคะ ทุกคน ถ้าเราใช้มีดที่มีความใหญ่ ไม่ใช่มีดเล็กนะคะ ไม่ใช่ใบมีดคัตเตอร์ หรือว่า ใบมีดโกนเนี่ยที่มีความคมมากๆนะ หัวบอนสีเนี่ย ถ้าคนที่ เคยผ่าเนี่ยจะรู้เลยนะคะ ว่าเขาจะมีความกรอบเนาะ เวลาเรา ลงใบมีดลงไปนะหัวเขาจะลั่นเลยอะค่ะ เขาก็จะผ่า รอบๆผ่าเลาะตรงเขี้ยวเขานะคะ ทุกคน แล้วก็จะเฉือน แต่ป๊อปจะไม่ได้ผ่าชิ้นเล็กมากนะคะ เราจะผ่าชิ้นที่พอดีพอดีก็คือไม่ได้ผ่าชิ้นแบบยิบๆเหมือนกับที่เซียนบอนสีทั่วไปเนี่ย เขาผ่ากันนะคะ เราจะผ่าแค่เฉพาะตรง ถ้าตรงไหนที่เป็นมีเขี้ยวเราก็จะผ่าเลาะๆนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่กำลังจะลองผ่าหัวบอนสีเนี่ยจะผ่าตามป๊อปเนี่ยได้เลยนะคะ เพราะว่าป๊อปไม่ได้ผ่าชิ้นเล็กมาก มือใหม่ก็สามารถผ่าตามได้นะคะ ถ้าคนที่เป็นมือใหม่อยากลองผ่าหัวบอนสีแบบป๊อปเนี่ยจะแนะนำนะคะว่าให้ ลองผ่าพวก บอนสีอีเหนาหรือว่านกกระทาบอนบ้านๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวว่า จะพลาดนะคะ ทุกคนกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียหัวบอนสีนะคะ เสียดายใช่ไหม เราไปลองฝึกกับบอนบ้านๆก่อนได้นะคะ ที่เรามีเยอะๆแล้วอะค่ะ พอเราตัดมาใช่ไหมคะ ตรงที่เป็นแกนกลางอะค่ะ ไส้กลางเราก็จะปาดออกเล็กน้อยแบบป๊อปเลยนะคะ ตรงไส้กลางนี่เขาจะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือถ้าเรา ทิ้งเขาไว้เยอะอะค่ะ ก็จะทำให้บอนสีเน่าได้นะคะ ทำให้หัวชิ้นผ่าของเราเนี่ย เน่าได้ค่ะ เราก็จะต้องทำการตัดออกเล็กน้อยนะคะ ปาดออก แต่ถ้าเราปาดเยอะเกินไปเนี่ยก็จะเน่าอีก เราก็ต้องปาดแค่พอดีพอดี ปาดออกนิดนึงนะคะ อย่าปาดเยอะเกินไป อย่าบางคนบอกว่าทำไมเวลาเราผ่าบอนสีแล้วทำไมเน่า พอไปดูดิ คนแถวบ้านป๊อปเนี่ยนะคะ ก็มีนะคะ พอเราไปดูอ่ะ เขาผ่าเอาไส้ข้างในอะค่ะ เขาตัดออก เหลือไว้แค่ เหลือผิวของบอนสีไว้แค่นิดเดียวเองอะค่ะ ก็คือไม่ทิ้งไส้ไว้เลย ตัดไส้ออกเยอะเกิน ตัดไส้ในออกเยอะเกินก็ไม่ดีนะคะ ทำให้เน่าได้อีกเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ตัดออกแค่นิดนึง เฉือนออกแค่นิดนึงพอนะคะ ไส้ในนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะผ่าแบบนี้ ผ่าแบบที่แรกนะคะ ก็คือตัดไส้ในออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเล็มเป็นชิ้นๆชิ้นๆออกไปประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็ลองดูแล้วก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ วิธีผ่าหัวบอนสีนะคะ ป๊อปผ่าแบบนี้รอดนะคะ รอด เปอร์เซ็นต์การรอดนี่ก็เยอะมากนะคะ ลองไปทำกันดูเนาะ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะทุกคน ป๊อปเองก็เป็นมือใหม่หัดผ่า แต่ก็อันนี้ก็ผ่ามาหลายครั้งแล้วนะคะ ตกครั้งที่น่าจะเป็น10 ครั้งแล้วอะ ผ่าหัวบอนสีนะคะ ก็รอดเยอะมากนะ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะคะทุกคน แต่ว่าเราผ่าแบบเหมือนเราเหลือ เราผ่าชิ้นใหญ่มาก ไม่ใช่ชิ้นเล็กเหมือนที่คนอื่นเขาผ่ากันนะคะ อัตราการรอดก็เลยมีเยอะนะคะค่ะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จแล้ว แล้วเราก็ตัดไส้ในออกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมีน้ำปูนนะคะ น้ำปูนแดงของเรานี่แหละ เอาปูนแดงมาละลายในน้ำ แล้วเราก็นำหัวบอนสีของเราลงไปล้างในน้ำปูนแดงประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ อย่า ป๊อปไม่ได้แช่นานนะคะ ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเขาแช่นานไหม แต่ป๊อปเอาลงมาแช่แค่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะกรองค่ะ กรองเอาน้ำออกเหลือแค่ชิ้นหัวบอนสีไว้นะคะ ทำแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเพาะเลยนะคะ ที่เราได้เริ่มผ่าหัวเลย ก็คือก็ไม่มีปัญหาอะไรกับชิ้นบอนสีของเรานะคะ นี่เป็นการล้างออก แล้วเราก็พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ สักประมาณ 3 นาทีก็ได้ค่ะ ให้เขาแบบว่าชิ้นเขาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วเราก็จะนำไปวางนะคะ เรียงในกล่องที่เราใส่ดินลงไปนะคะ ค่ะ มาต่อนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ที่ มีเสียงไก่นะคะ เมื่อวานนี้ที่เราผ่าหัวไว้ใช่ไหมทีนี้แบตโทรศัพท์หมดนะคะ แล้วก็มืดแล้วป๊อปไม่ได้ถ่ายต่อนะ แต่วันนี้ป๊อปก็ผ่าอีกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้อันนี้ใส่กล่องไปบ้างแล้วนะคะ นี่ นะคะ เราก็จะใส่ดินธรรมดานี่แหละลงไปในแก้วในกล่องภาชนะของเรานะคะ แล้วเราก็จะทำการ หยดน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วกะ แค่พอชื้นๆแค่นี้ เดี๋ยวเราปิดฝา เดี๋ยวเขาก็จะ ควบแน่น พอเราหยดน้ำลงไปแล้วเราก็เอาหัวบอนสีนะคะ มาวางเรียงเรียงไว้อะค่ะ อย่างกระปุกเนี้ยเขาจะมี2ชิ้น ป๊อปก็จะวางคู่กันไว้2ชิ้นนะคะ ค่ะ กรณีนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นขุยมะพร้าวหรือว่าพีทมอสก็ได้นะคะ ทุกคนใช้แทนดินธรรมดา ตอนนี้ป๊อปใช้แบบดินธรรมดาเลย ดินร่วนนะคะ เราก็หยดน้ำลงไปประมาณพอเหมาะ เราไม่ต้องแฉะมากนะคะ เอาแค่พอดีพอดี ค่ะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นขุยมะพร้าวนะเราต้องแช่น้ำนะคะ แช่น้ำขุยมะพร้าว แล้วก็บีบเอาน้ำเขาออกนะคะ เป็นการล้างขุยมะพร้าวสัก 3-4 น้ำเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ล้างสารเทนนินนะคะ ที่อยู่ในมะพร้าวอะค่ะ ในขุยมะพร้าวออกให้หมดก่อนเนาะ เพื่อเป็นการ ทำให้ขุยมะพร้าวสะอาดนะคะ จะได้ปลอดภัยต่อหัวบอนสีนะคะ ทุกคน พอเราเอาชิ้นบอนสีวางไว้แบบนี้แล้วเราก็จะปิดฝากล่องนะคะ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำ ผ่าเยอะผ่าหลายหลายชนิดนะคะ เราก็ ต้องเขียนชื่อแปะไว้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็แปะชื่อไว้กันลืมนะคะทุกคน นี่ แล้วก็นำไปวางไว้ในร่มนะคะทุกคนหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนแสงแดดนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าโดนแดด เสียงไก่นะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ป๊อปกลับมาบ้านนะคะ ที่บ้านป๊อปเนี่ยจะเลี้ยงไก่เลย เพราะว่าเป็นไก่ของคุณพ่อนะคะ มาต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ไปโดนแสงแดดจัดๆเนี่ย จะทำให้เกิดอุณหภูมิในกล่องมันร้อนนะคะ ร้อนเกินไปจะทำให้หัวบอนสีของเราสุกแล้วก็เน่านะคะ เราต้องนำไปวางไว้ในร่ม หลีกเลี่ยงอย่าให้โดนแสงนะคะ ปกตินะเวลาที่ยังไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะไม่รู้ว่าไก่เขาแกล้งเราหรือเปล่านะคะ ทุกคน ถ้ายังไม่ได้ถ่ายทำคลิป ยังไม่ได้ถ่ายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ขันเลย แต่พอจับโทรศัพท์จะมาอัดให้ทุกคนดูปุ๊บ ขันเลยทันทีนะคะเดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูต้นที่ป๊อปผ่าหัวไว้แล้วเขาแบบ เราย้ายออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ตอนนี้มีแต่ที่เราย้ายออกมาจากกล่องแล้ว เขาโตแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะบอกว่าอันนี้เป็นต้นที่ผ่าหัวนะทุกคนเชื่อนะ ต้องเชื่อ นี่ อันนี้เขาเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่ป๊อปเพาะเมล็ดขึ้นมาเองนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะ แล้วตอนนี้ ปีนี้อะ เราตอนแรกตอนที่เขาอยู่ไปเราก็ตอนแรกเราเลี้ยงบอนสีเราไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้าปลูกบอนสีหน้าหนาวเนี่ย เราจะต้องมีจาน มีถาดรองน้ำไว้ที่ก้นกระถางนะคะ เราไม่รู้ไงปีที่แล้ว ทีนี้ก็เลยยุบไปแล้วก็คิดว่าเขาคงจะไม่รอดไม่อยู่กับเราแล้ว เอากระถางอะ เอาดินในกระถางนั้นไปคว่ำแล้วก็ไป คว่ำทิ้งไว้แล้วก็เอามาปลูกโป๊ยเซียนต่อนะคะ แล้วทีนี้เขาขึ้นมาในกระถางที่เราปลูกโป๊ยเซียนนะคะ ทุกคนเราก็เลย แงะแม่ก็เลยไปแซะเขาขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ได้จากการผ่าหัวเขานะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่เขานะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่มีใครมีไม่มีใครเหมือน แต่ว่าตอนเนี้ย มีหลายบ้านแล้วแม่แจกให้กับพี่น้องของเขานะคะ แถวบ้านใกล้เคียงกันนะคะ ก็ 4-5 ต้นเลยนะ แต่ตัวเราผ่าไว้ได้ทั้งหมด10 กว่าต้นเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีใครเหมือนจริงๆ อันนี้แปลกมาก การที่เราเพาะเมล็ดบอนสีนะคะ ข้อดีก็คือเราจะได้ลูกไม้ที่แปลกนะคะ ทุกคน สนุกนะคะ เวลาที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่ว่าเขาจะหาต้นที่เขามีดอกพร้อมๆกันเนี่ย ยากอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาเราต้องรอช่วงเวลาที่จะมาผสมเกสรอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดบอนสีของป๊อปมีดอกคู่กันเนี่ย เดี๋ยวป๊อปก็จะทำคลิปนะคะ วิธีการผสมเกสรนะคะ ลงเนาะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูต้นแม่ของลูกไม้ต้นนี้นะคะ อันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ ไปเลยค่ะ จะพามาดูนะคะทุกคน อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ ใบเขาเนี่ย ใบของเขาเราไม่ได้มีการขัด ไม่ได้มีการเอาอะไรมาเคลือบมาอะไรให้ใบเงานะ อันนี้เขางาม งามแล้วก็ใบเขาก็เลยมันเงาแบบนี้ค่ะ เขาเป็นลูกไม้นะคะ เสน่ห์ของเขาน่ะ ต้นหนึ่งเนี่ย ใบเนี่ย สีเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักใบหนึ่งเลยนะคะ สีเขานี่จะแตกต่าง อันนี้นี่ใบใหม่ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ใบใหม่อีก เนี่ยก็คือแบบเล่นแบบ ออกมาแบบว่านะคะ คนใครผ่านไปผ่านมาก็จะมาสะดุดตาบอนต้นนี้ มีหลายคนนะคะจองเนาะ อยากได้ลูกเขา แต่ว่าเรายังไม่ได้แบ่งนะคะ ทุกคน เรายังไม่มีชื่อไง เนี่ย แต่แม่ก็แอบแบ่งให้คนแถวบ้านไปบ้างแล้วนะคะ พี่น้องของแก นี่เลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบอนสีนะคะ บอนสีบ้านๆที่เราปลูกสะสมไว้นะคะ ไม่ได้ขายเป็นทางการนะคะ ทุกคน ก็คือด้วยความชอบก็เลยหามาปลูกมาสะสมนะ งามมากนะคะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยอยู่ต้นเดียวไม่มีหน่อเลย เราก็เลยทำการขุดขึ้นมาล้างน้ำแล้วก็ตัดหัวเอาไปผ่านะคะ พอเราผ่าหัวเราก็ทาปูนแดงที่แผลต้นเขานะคะ แล้วผ่าแบบไม่ล้มต้นนะคะ ตัดไปแค่เฉพาะหัวท่อนล่าง แล้วเราก็เอาต้นเนี่ยมาปลูกต่อนะคะ ทุกคน จากที่ไม่มีหน่อเลยเนี่ย พอโดนตัดหัวไปปุ๊บ หน่อออกมาเต็มเลยนี่ เห็นไหมคะ คือถ้าไม่โดนตัดหัวนี่หน่อนี่จะไม่ออกเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมอยากจะแนะนำป๊อปก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ทุกคน ป๊อปก็ต้อง ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขอประทานโทษประทานอภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนกดติดตาม แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นทักทายกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาติดตามนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ